สวัสดีครับชาว biker ทุกคนฮะสวัสดีไปยัง เอฟ ซี MotoGP กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับค่ำคืนนี้สาวก MotoGP นะครับอย่าลืมนะฮะวันนี้ก็วันที่สิบแล้วเหลือเวลาแค่ประมาณสัปดาห์กว่าๆเท่านั้นวันที่สิบเก้าที่จะถึงนี้นะครับ MotoGP สนามแรกจะเริ่มต้นขึ้นที่สนามเคเลสประเทศสเปนนะครับแต่ก็ห้ามลืมอีกเช่นกันวันที่สิบห้านะครับวันที่สิบห้าก็เหลือเวลาอีกแค่ห้าวันเท่านั้นเอง จะมีการ test การซ้อมใหญ่ขึ้นนะครับก็ต้องเรียกว่านี่น่าจะเป็นครั้งแรกนะครับที่ทางนักแข่ง MotoGP ทุกคนทุกค่ายทุกทีมเนี่ย หลังจากที่ซ้อมหลังจากที่ test กันครั้งล่าสุดจริงๆตั้งแต่ช่วงปลายปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่สนามโลเซลกาตาร์เนี่ย อันนี้จะได้กลับมา จับกลับมาลงซ้อมกลับมามาขับรถแข่งสักทีในรอบหลายเดือนมากนะครับก็ไม่รู้ว่าแต่ละคนเนี่ยจะมีความพร้อมจะมีความฟิตมากน้อยเพียงใดวันที่สิบห้าก็อย่าลืมมาติดตามนะครับว่าผลการ test การซ้อมเวลาของแต่ละคนจะออกมายังไงกันบ้างนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับสิ่งที่ผมจะนำมาบอกเล่าให้ทุกคนได้รับฟังก็จะขอคุยถึงเรื่องของ แอล ซี อาร์ Honda เรื่องของเก้าอี้ที่ชุลมุนอยู่พอสมควรนะครับว่าจะออกหัวออกก้อยยังไงวันนี้คาร์ล คลัชโลว์นะครับนักบิดชาวอังกฤษหมายเลขสามสิบห้า ซึ่งเป็นผู้ที่ต้องเรียกว่ามีความเสี่ยงมากที่สุดละที่จะต้องออกเดินทางไกลอีกแล้ว <laughs> ที่จะต้องระหกระเหินอีกแล้วนะครับเพราะว่า คลัชโลว์อาจจะเสียตำแหน่งเสียเก้าอี้ของเขาในตอนนี้เนี่ยในปีหน้านะครับเนี่ยให้กับอเล็กมาเกส นะฮะแววๆมาเป็นประมาณนั้น เพราะว่าการที่ทาง เค ที เอ็ม เนี่ยไม่ต่อสัญญากับโปเอสปากาโลนักบิดหมายเลขสี่สิบสี่ ของทีมในตอนนี้เนี่ยก็ไม่ต้องสืบนะครับยืนยัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วว่ายังไงซะพอเอสปากาโลก็ต้องไปที่ Honda แน่นอน ก็ไปแทนอเล็กนะครับแล้วก็อเล็กก็จะลงมาในใน แอล ซี อาร์ อะไรประมาณนั้นนะครับที่ตาม สิ่งที่น่าจะเป็นไปทีนี้ข่าวคลัชโลออกมายอมรับนะครับนี่น่าจะเป็นครั้งแรกนะครับที่เขาออกมาพูดกับสื่อนะว่ายอมรับชะตากรรมของตัวเองกับการเปลี่ยนแปลงถ้าเกิดว่า Honda เลือกที่จะไม่เอาเขาไว้เลือกที่จะ เอานาคากามิไว้ใช่ไหมครับ จริงๆสองคนนี้ก็ต้องเรียกว่าผลงานมันก็ต่างกันพอสมควรอย่างเห็นได้ชัดอยู่นั่นแหละ แต่นาคากามิแน่นอนนะครับว่าเป็นคนญี่ปุ่น อืมอาจจะมีเส้นสายของ เอส อาร์ ซี อาจจะมีเส้นสายของผู้สนับสนุน Big Name ต่างๆอาจจะไม่เหมือนคาร์ล คลัชโลแม้ว่าจะเป็นผู้ที่มีผลงานมากกว่านะครับคลัชโลก็ออกมาบอกนะครับเหมือนพูดทำนองน้อยเนื้อต่ำใจอะไรทำนองนั้นนะฮะคือก่อให้เกิดแบบแบบเรียกร้องความเห็นใจยังไงหรือเปล่าเพราะว่า สิบเก้า โพเดียมนะครับที่เขาทำไว้ให้กับ แอล ซี อาร์ ให้กับ Honda เนี่ยที่ผ่านมาที่เขาอยู่มาเนี่ย มันก็เป็นความรู้สึกดีๆนะครับเขาบอกว่าอย่างนี้เป็นเป็นสิ่งดีๆที่มีร่วมกันระหว่าง Honda กับตัวเขา และเขาคิดว่า ถ้าเกิดว่า นาคากามิไม่ได้ไปต่อไม่ได้อะไรเนี่ย เขาคิดว่าเขาน่าจะมีอะไรที่มันดีๆที่จะสามารถที่จะพัฒนามีส่วนร่วมที่จะทำให้ Honda นั้นยิ่งใหญ่เข้าไปได้อีก อะไรทำนองนั้นใช่ไหมครับ ทีนี้มามองอีกทางนึงเขาก็พูดนะครับว่า Aprilia เนี่ยเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆสำหรับเขา เพราะเป้าหมายของเขาค่อนข้างชัดเจนไม่อยากจะไปที่ไหนนะครับยังอยากจะอยู่ในเวทีของ MotoGP อยู่ และคิดว่า ถ้าไป แอล ซี อาร์ เนี่ยโดยเฉพาะไม่ใช่ไป Aprilia ขออภัยฮะไป Aprilia เนี่ยไปอยู่กับอเล็กซิสเนี่ย น่าจะเป็นอะไรที่ที่เหมาะสมอยู่เพราะว่าตัวแข่งของ Aprilia ตัวใหม่เนี่ย ค่อนข้างที่จะ โดนใจคลัชโลอยู่พอสมควร ดังนั้น ถ้าเกิดว่าจับพลัดจับผลูยังไงนะครับหลุดจาก Honda จริงๆคลัชโลก็น่าจะน่าจะได้ลงไปที่ตรงนั้นอะไรทำนองนี้ ก่อนหน้านี้นะครับทุกคนจำได้ไหมฮะว่า ซี อี โอ ของดอน่าเนี่ยคาเมโลเอสเปเรตาเนี่ยออกมาพูดนะครับว่าจริงๆเนี่ยคลัชโลเนี่ยเป็นนักแข่งที่ยังคงมีสีสันมีผลงานที่ดีนะ MotoGP ยังต้องการนักแข่งคนนี้อยู่ ไปไหนไม่ได้หรอกเดี๋ยวผมจะหาทางเคลียร์หาทางอะไรให้อะไรทำนองนั้นนะครับนั่นก็อาจจะเป็นสิ่งที่มันอุ่นใจคลัชโลว่าแน่นอนเขาไม่ได้ไปไหนแน่ๆเขาไม่หลุดจาก MotoGP แน่นอนใช่ไหมครับ ทีนี้ถามว่าแล้ว Honda เนี่ยโอเคจะใจร้ายใจดำกับคลัชโลไหม ก็ไม่เชิงนะครับ Honda เนี่ยอยากจะผลักดันคลัชโลให้ไป World Superbike World Superbike ตอนนี้ถ้าถ้าเกิดว่าคลัชโลตกลงไปนี่ผมมองว่าไปได้เลยนะในที่ Honda เนี่ยเอาจริงๆ แล้วก็อีกที่หนึ่งที่มันว่างใช่ไหมก็คือ Yamaha Yamaha ทีมพาต้าแน่นอนปีหน้าเนี่ยทีมนี้จะไม่มีไมเคิลฟานเดอร์มาร์กแล้ว ดังนั้นถ้าเกิดว่าคลัชโลจะเอาดิบเอาดีทาง World Superbike แม้ว่าไม่อยากไป Honda หรืออยากจะลอง Yamaha ผมก็ว่าโอกาสที่ดีทีเดียว แต่เขาก็บอกบอกบอกไว้ชัดเจนนะครับบอกหลายครั้งหลายคราวแม้กระทั่งล่าสุดเนี่ยก็พูดว่าผมเนี่ยสนใจแต่ MotoGP อือฮึ ผมไม่ไปเวทีไหนทั้งนั้นเพราะผมยังคิดว่าต่อให้ผมไปอยู่ทีมไหนก็ตามผมยังสามารถที่จะเขาเรียกว่ามีส่วนในการพัฒนารถแข่งของทีมนั้นๆอยู่ โอ้ดูสิฮะนั่นแหละ แต่ถามว่ามันจะทราบผลรู้ผลในตอนไหนนะครับว่าใครจะได้ไปไม่ได้ไปเนี่ย ผมว่าก็เป็นงานที่ Honda จะต้องตัดสินใจเหมือนกันนะทุกคน เป็นสิ่งที่ Honda จะต้องมองว่า จะเอายังไงดี ผมเข้าใจว่าอย่างนี้นะครับว่ายังไงซะมันก็คงจะไม่ปัจจุบันทันด่วนหรอก อย่างน้อยๆน่าจะมีประมาณสัก สี่ห้า สนามเป็นต้นไปนะฮะที่จะต้องดูผลงานกันในตอนนี้ นะ แล้วก็ดูว่าเป็นยังไงมันก็ต้องมาลุ้นว่าผลงานฟอร์มของคลัชโลไม่ต้องเอาไปเทียบกับใครหรอก เอาไปเทียบกับคู่หู teammate ทีมเดียวกันนั่นแหละ มาดูนาคากามิว่าจะไปได้แค่ไหนยังไง ถ้าจำไม่ผิดเหมือนนาคากามิจะติด top สิบ แค่สนามสนามเดียวหรือเปล่านะครับ ประมาณนั้นถ้าจำไม่ผิดนะ ส่วนมากก็จะหลุด สิบสอง สิบสาม ลงไปนะครับ จะมีการล้มกันอะไร นั่นคือฟอร์มนักบิดหนึ่งเดียวในของญี่ปุ่นในเวที MotoGP ตอนนี้นะ มองเรื่องอายุเรื่องของอะไรก็อาจจะได้เปรียบคลัชโลหรือเปล่า นะครับนี่ก็จ่อๆสามสิบคลัชโลก็สามสิบหก มีเวลาเยอะไหม มันก็น่าจะใช่นะฮะ คือ Honda เนี่ยเขาอาจจะ อาจจะมองว่าผู้สนับสนุนหรือว่าอะไรมันก็สำคัญหรือเปล่า หมายถึงว่าทางญี่ปุ่นก็อาจจะมีโอกาสที่จะมา มา มากดดันทาง แอล ซี อาร์ แอล ซี อาร์ ขออภัย แอล ซี อาร์ อยู่แล้วแน่นอนใช่ไหมฮะ แม้ว่าทางตัวของเจ้าของทีม แอล ซี อาร์ เนี่ยกับคาร์ลคลัชโลนี่จะสนิทนะครับ คือก็ออกมาแสดงจุดยืนอย่างชัดเจนนะครับว่า ไม่อยากจะเสียคลัชโลไปเลย เพราะว่าคลัชโลยังเป็นนักแข่งที่มีประสิทธิภาพที่จะสามารถ คว้าแชมป์ได้หรือแม้กระทั่งทำโพเดียมได้อยู่ ต้องบอกอย่างนั้นนะครับ นั่นแหละ แต่มันจะยื้อสุดๆยังไงก็ตามที่พวกเราทราบกันดีอยู่แล้วใช่ไหมครับว่าถ้าเกิด Honda เอช อาร์ ซี เขาบอกว่าฉันจะเอาคนนี้ไว้ หรือว่าฉันจะให้คนนี้ไป บางทีทางเจ้าของทีมของ แอล ซี อาร์ ก็ ต่อรองไม่ได้ อย่างหนึ่งเพราะว่า Honda เนี่ยค่อนข้างจะสนับสนุน แอล ซี อาร์ อยู่พอสมควรนะ สนับสนุนทั้งตัวแข่ง ก็คือตัวแข่งที่คาร์ลคลัชโลขับอยู่ก็เป็นตัวสเปคเดียวกันเลยนะครับ กับ ตัวแข่งของมาร์คมาร์เกซแล้วก็ของอเล็กก็คือเป็นเป็น อาร์ ซี สองหนึ่งสาม วี เวอร์ชันสองพันยี่สิบ ในปีนี้ มูลค่ารถก็น่าจะ ห้าสิบหกสิบ ล้านนั้นได้สบาย แล้วก็ยังไม่รวมในส่วนของวิศวกรต่างๆที่ Honda ให้การสนับสนุนลงมา พร้อมกับ เม็ดเงินที่ทาง เอช อาร์ ซี เหมือนจะสนับสนุนอยู่เหมือนกัน ผมก็ไม่ทราบแน่ชัดว่าสนับสนุนเท่าไหร่นะครับ รู้แต่ว่า แอล ซี อาร์ Honda ในปีนี้น่าจะใช้ทุนในการทำทีมในประมาณ สี่ร้อยยี่สิบ ล้านบาท ถ้าคิดเป็นเงินไทยประมาณนี้ นั่นฮะก็น่าปวดหัวแทนทางเจ้าของทีม แอล ซี อาร์ นะ คืออาจจะรักคลัชโลมากอยากจะให้นักแข่งคนนี้อยู่กับทีมต่อไป แต่ในเมื่อเบื้องบน Honda เขาตัดสินใจมาก็หมดสิทธิ์ต่อรอง ใช่ไหมครับ นั่นแหละ เอ้าแต่ก็ยังว่านะครับทุกคนก็มันมันก็ไม่แน่ไม่นอนหรอกในตอนนี้ก็อาจจะเทน้ำหนักไปที่คลัชโลละมากที่สุดที่มีโอกาสจะหลุด แต่ถามว่านาคากามิเองก็ไม่ใช่ว่าจะสบายเนื้อสบายตัวหรอกนะ กล่าวคือถ้าเกิดว่าเขายังสมมุตินะครับ สมมุติว่า Honda เขาอาจจะ ยังไม่ยังไม่มีการเซ็นสัญญายังไม่มีอะไรแต่ประการใดเนี่ย ห้าสนามผ่านไปห้า race ผ่านไป นาคากามิ ผลผลงานฟอร์มอาจจะดูแย่มากอย่างเงี้ยสมมตินะอืม แล้วกลายเป็นว่าคาร์โลเนี่ยฟอร์มดีขึ้นผิดหูผิดตาหรือเอาดียังไงไม่ทราบก็ขอให้ดีกว่านาคากามิเยอะๆอะไรทำนองเนี้ย นี่แหละมันจะทำให้ทางผู้บริหารของ Honda เนี่ยผมมองว่า Honda อย่างเดียวนะคงไม่เกี่ยวกับ แอล ซี อาร์ แล้วล่ะคงจะปวดเศียรเวียนเกล้าพอสมควรคงจะคิดหนักอยู่ไม่น้อยทีเดียวนะฮะเพราะว่า ถ้าเกิดว่ายอมกลืนน้ำลายตัวเองแหละแบบว่าโอเคละเอ๊ะนาคากามิไม่น่าจะไหว นั้นก็เอาคลัชโลต่อไปก่อนแล้วก็ดันนาคากามิลงไปใน World Superbike สมมุติ ซึ่งมันไม่มีข่าวลืออะไรเลยนะครับเรื่องนี้เอาจริงๆนะ มันไม่มีข่าวลือเลย ก็ต้องบอกว่านักแข่งญี่ปุ่นใน World Superbike เนี่ยก็ยังไม่ประสบความสำเร็จอะไรเท่าไหร่นักถามว่ามีไม่มีนะฮะเมื่อก่อนก็อยู่ใช้รถ Honda นี่แหละลงแข่ง ก็ยังเสียเปรียบนักแข่งจากยุโรปอยู่นะ หรือแม้กระทั่งนักแข่งใน MotoGP เองก็ตามเนี่ยอย่างหนึ่งเดียวของญี่ปุ่นในทุกวันนี้อย่างนาคากามิเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะพาตัวเองให้ติด top สิบได้สักเท่าไหร่เอาเรียกง่ายๆว่ายังลุ้นไม่ขึ้นยังเชียร์ไม่ขึ้นอยู่ นักแข่ง MotoGP ของญี่ปุ่นต้องเรียกว่าค่อนข้างที่จะ คุ้นหน้าคุ้นตาค่อนข้างที่จะมาป้วนเปี้ยนแถวบนๆได้เนี่ยก็คงจะต้องเป็นยุคต้นๆยุค สองพัน นะครับทุกทุกคนหรืออาจจะก่อนหน้านั้นไป ในสมัยที่วาเลนติโน รอสซี่หรือว่าพ่อหมอเนี่ยยังยังยังแข็งแกร่งยังยิ่งยงอยู่ในในช่วงนั้นเนี่ยนั่นแหละครับนักแข่งในญี่ปุ่นหลายๆคนน่ะสามารถที่จะ ขึ้นโพเดียมได้บ่อยครั้งบางคนมีโอกาสชนะด้วยซ้ำ นั่นก็คือมันก็เป็นอดีตไปเมื่อ จะว่า ยี่สิบ ปีก่อนมาแล้วก็มีก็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 เป็นได้นะครับเพียงแต่ว่าในตอนนี้นักแข่งญี่ปุ่นเองก็คงจะต้อง ต้อง speed ตัวเองหน่อยแล้วกันเพราะว่าตลาดมันค่อนข้างผันผวนอยู่เหมือนกันนะครับอ้าวแต่ที่แน่ๆก็ไม่ต้องห่วงคลัชโลนะครับเขาก็กำลังใจยังดีอยู่สำหรับใครที่เป็นสาวกเป็น เอฟ ซี ของพี่หนวดเขานะเป้าหมายยังคงชัดเจนอยู่ ยังออกมายอมรับได้ว่าโอเครู้ชะตากรรมตัวเองแล้วก็พูดตัดพ้อว่าผมนี่เป็นคนที่ อะไรล่ะเหมือนอะไรอะไรที่ไม่ดีก็โยนลงมาที่ผมนี่แหละอืมเป็นคนที่วาสนาน้อยเป็นคนที่อะไรทำนองนั้นนะคนอื่นเขาก็ไม่มองไม่มองไม่ให้ความสำคัญอะไรนะ <laughs> บ่นบ่นบ่นมาหน่อยนึง แต่ก็แน่นอนนะครับว่าเอียนโนเน่ก็ยังคงไม่ได้ รับความกระจ่างเท่าไหร่ในเรื่องของผลการอุทธรณ์ในเรื่องอะไรก็แล้วแต่เผลอๆจะโดนสองเด้งโดนแบนยาวสี่ปีหรือเปล่าใครจะรู้เพราะว่ามีบางหน่วยงานเขาจ้องจะเล่นงานนักบิดหมายเลขยี่สิบเก้าคนนี้อยู่นะครับคลัชโลผมก็เลยมองว่าน่าจะมีที่ไปอยู่แล้วก็คงจะเป็น Aprilia นั่นแหละที่ใกล้เคียงความเป็นจริงที่สุดอีกอย่างก็โดนผู้ใหญ่อย่าง ซี อี โอ ของดอน่าเนี่ยออกมาให้ท้ายออกมา ช่วยเหลือนะครับดังนั้นก็นะน่าจะได้เห็น คลัชโลในสีเสื้อของ Aprilia อยู่ผมคิดว่าเป็นประมาณนั้นทุกคนครับวันนี้มีการแข่งขันการการแข่งขัน เอฟ วัน นะครับ Formula วัน ก็จะเป็นรอบซ้อมนะแล้วก็วันพรุ่งนี้ก็จะเป็น qualify แล้วก็จะมีการแข่งขันในวันอาทิตย์นี้ก็อยู่ในสนามเดิมนะครับสนามที่ออสเตรเลียนะครับสนามเรดบูลริงอ่ะก็จะต้องมาลองลุ้นดูว่าสองเด็กถิ่นอย่างมาร์คเวอร์ซาเปนนะครับแล้วก็อเล็กซ์อัลบอนอังสุสิงห์นักบิดหนึ่งนักแข่งหนึ่งเดียวของไทยเนี่ยจากทีม Honda Red Bull ซึ่งถือว่าเป็น เจ้าถิ่นเจ้าภาพเนี่ย จะทำผลงาน จะล้างตาได้สำเร็จหรือไม่หลังจากที่ทั้งสองคนนี้ก็พลาดไม่มีคะแนนนะครับแม็กก็ไปรถเสียตั้งแต่ช่วงต้นเกมอเล็กก็ไปปะทะกับแชมป์เก่าอย่างแฮมอย่างแฮมิลตันเนี่ยก็ พลาดโพเดียมไปอย่างน่าเสียดายมาวันนี้มาพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้ก็ไปตามลุ้นเชียร์น้องเล็กได้นะครับว่าการซ้อมกัน qualify จะออกมาแบบไหนยังไงกันบ้างช่องทางการไปดู เอฟ วัน ก็ประมาณน่าจะ Fox Sport เอช ดี หนึ่ง นะครับถ้าไม่เจอหนึ่งก็เจอสอง สาม สี่ก็ไล่เรียงกันไปผมก็ไม่ได้ดูผ่านอะไรนะผมดูใน Google นะฮะพิมพ์เข้าไปเลยพิมพ์ว่า Fox Sport เอช ดี หนึ่ง ก็มันก็จะเจอเลยประมาณสักช่วงหัวค่ำนะครับอ่าประมาณสักทุ่มหนึ่งอย่างนี้ก็ลองไปเปิดดูได้นะครับบางทีอาจจะมาก่อนนั้นก็ได้เราจะได้ดูบรรยากาศรอบๆกันหน่อยนะครับโอเควันนี้ลาทุกคนไปก่อนนะครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ